สวัสดีครับผมพ่อที่เคยนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาชม การแช่ท่อนพันธุ์ มันสำปะหลังนะครับครับ พาพี่น้องมาชมนะครับ ผมกะ ฝนตกเลยครับกะ ตัดแช่ท่อนพันธุ์หลายนะครับนี่ครับนี่ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ สามสี่สิบ กระสอบแล้วครับนี่ครับ แล้วก็อยากมีแนวดีๆก็เลยอยากมาบอกพี่น้องนะครับ การแช่ต้นพันธุ์นะครับเข้าก็ใส่เนาะ เอ่ออะมิโน เก้าสิบเก้านะครับนี่เข้ากับ ได้ค้นหาซื้ออะมิโน เก้าสิบเก้า มาแช่ต้นพันธุ์นะครับ ได้ผลดีนะครับนี่ครับนี่อะมิโนนี่เป็นชีวภาพเลยครับนี่ อะมิโนเป็นเป็นชีวภาพนะครับนี่ นี่น้ำสองร้อยลิตรนะครับ แต่ละแต่ละถังนี่เป็นน้ำสองร้อยลิตรนะครับนี่ เอาก็ผสมอะมิโนนะครับนี่ครับ สิบฝาต่อ น้ำสองร้อยลิตรนะครับสำหรับแช่ต้นพันธุ์มันสำปะหลังนะครับนี่ครับ สิบฝานะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับน้ำเป็นดำๆนะครับ เป็นชีวภาพนะครับ เอ่อเป็นอะมิโนนะครับเอ่อเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับนี่ครับ ผมมีแนวดีๆก็อยากมาบอกพี่น้องนะครับแช่ต้นพันธุ์คือว่าทำให้อ่า ออกหากดีนะครับนี่ครับทำให้ออกหากดีนะครับ นี่ครับทำให้แตกรากได้ดีนะครับนี่ครับ นี่ เขาเอาไปอบนี่ครับสองสามมือนะครับหากหลายนะครับนี่ครับ เนี่ยเขาเอาไปอบเนี่ยนี่ไปเสะ แช่แล้วก็เอามาอบประมาณสองสามวัน แตกรากได้ดีนะครับนี่ครับ แตกรากได้ดีแล้วก็ตามันก็จะแตกนะครับนี่นี่ นี่นี่ครับ นี่แล้วก็ทำให้ไล่พวกอ่า เพี้ย อ่านะครับทำให้ไล่เพี้ยแล้วก็ห้องกระแสน้ำเพื่อว่ามันจะดูด ซึมซับเข้าไปในใจของมันสำปะหลังครับนี่ ทำให้เกิดดีนะครับเพราะว่าสมมติเราไปเสียบแล้วฝนมาตกเพิ่นก็เกิดได้ดีนะครับนี่ เพราะว่าอันเพิ่นได้ดูดน้ำเข้าไปแล้วนะครับ การแช่นี่ก็ผมแนะนำให้ประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับ สิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับถ้าหลายกว่าหันก็บ่แนะนำนะครับเออเฮาก็เอาคืนมาเฮาก็เอาลงใหม่นะครับนี่ครับ แช่ต้นพันธุ์นี่ครับ ผมก็ตัดอยู่สามสี่สิบนะครับนี่มันสำปะหลังก็ ไร่หนึ่งก็ตกอยู่ประมาณสิบสองสอบสิบสอบนี่นะครับ เราแช่ต้นพันธุ์นะครับ อ่าอะมิโน อะมิโนสิบฝาต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับนะครับอะมิโนขวดหนึงก็หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ กับผมพ่อวัฒนานะครับ อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าศูนย์สองเก้าเจ็ด สามศูนย์สามสามพ่อวัฒนานะครับ ผู้ใดอันสนจิตสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับบ่เข้าใจก็โทรโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับบ่ซื้อบ่หากับบ่ว่ากันนะครับนี่ครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดีประเทศลาวก็ดี หรือกัมพูชานะครับ หรือภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็ขอบคุณล่วงหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็อำลาพระจากไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ